ท่านจะทราบได้อย่างไรว่า ภพภูมิที่ซ้อนอยู่ในกายสังขารของเรานั้น เขาแสดงออกหรือพยายามที่จะเชื่อมต่อกับเราอย่างไรนะสภาวะของภพภูมินั้นก็คือความรู้สึกหรือและที่เราสัมผัสได้ทางอารมณ์ ที่เรากระทบมองเห็นหูได้ยิน กลิ่นจากที่เราได้สัมผัสทางความสัมผัสหรือทางมิติ หรือทางฝัน แต่ที่แสดงออกให้เห็นที่เรารับรู้ได้ชัดเจนก็คืออารมณ์ที่มาสัมผัสนะคะคำว่าอารมณ์ที่มาสัมผัสนี้ถ้าหากว่าเรามีสติหรือมีสมาธินะคะเราจะเข้าใจเลยว่าเขาจะเข้ามาอย่างไร ในภพภูมินั้นนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นอาการของความโกรธ ความพอใจ ความรักนะคะรักโลภโกรธหลงนั่นเองนะคะที่เป็นภพภูมินะคะที่จะบ่งบอกว่ามาจากภูมิใดนะคะถ้าหากว่ามีอาการโกรธนั่นคือเป็นภพภูมิแห่งอสุรกายนะคะ ความหลงไหลนะความหลงที่ไม่ฟังเหตุผลใดๆนะคะเข้าข้างตนเองนะไม่คิดว่าผู้อื่นนั้นมีเหตุผลหรือถูกต้องนะคะจะเป็นความรู้สึกเช่นนั้นนะอาการที่แสดงออกมาก็คือเมื่อเราโกรธนะคะจะมีความร้อนรนในจิตนะคะสีหน้าหรืออาการก็แสดงออกมานะแปรเปลี่ยนไปนะคะใบหน้าเราก็จะเปลี่ยนไปนั่นคือภพภูมิที่ซ้อนอยู่ในจิตเรานะคะหรืออาการของความรักนะเราก็จะเปลี่ยนไปนะคะอันนี้คือสัมผัสได้โดยง่ายๆเลยนะคะถ้าเรามีความรักเราก็จะเปลี่ยนไปนะคะเมื่อเรามีความไหลหลงในบางสิ่งบางอย่างที่เราชื่นชอบแล้วก็นิยมชมชอบนะอย่างสุดๆเลยเราก็จะเปลี่ยนไปเช่นกันนะคะอันนี้คือภพภูมิที่ทับซ้อนอยู่นะคะแต่ถ้าหากเมื่อภพภูมิที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยนะคะก็จะต้องอาศัยสมาธินะคะและปัญญาทางการฝึกอบรมนะคะจิตนะคะจึงจะสัมผัสกระแสตัวนี้และเห็นได้ชัดเจนนะคะเราจึงต้องมีการฝึกสมาธินะคะสมาธิเพื่อช่วยให้เกิดปัญญา